ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าสมมติว่าเรามองภาพใกล้ๆที่กำลังจะมาถึงก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงคะแนนก่อนละกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับค่ะว่าคนที่เขาใช้คำว่าอะไรนะ เป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ หลายๆคนก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณเอ๋ปรินาเองก็ออกไปแล้ว คุณศิระก็ออกไปแล้ว คนที่เคยเป็นตัวชน เคยยกมือค้านให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่อยู่แล้ว ครั้งนี้เราน่าจะได้เห็นภาพไหมคะที่นายกเองต้องเหมือนกับมีการชนน้อยลง แล้วก็หลายๆประเด็นคงจะต้องออกมา เจรจาด้วยตัวเอง หรือว่าเป็นการเอ่อพูดด้วยตัวเองแล้วอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมผมเรียนคุณกอย่าแน่นอนคุณประยุทธ์เหนื่อยมากกว่าเดิมแล้วตัวกันชนหรือตัวจะออกพาน ออกนอกทะเลนะครับชวนทะเลาะชวนอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับในที่ประชุมเพื่อขัดสมาธิในการอภิปรายของฝ่ายค้านเนี่ยก็คงจะไม่มีแล้วนะครับประเด็นคือตรงนี้ครับว่า ผมคิดว่าโจทย์ของคุณประยุทธ์เนี่ยถ้าอยู่ต่อนะครับอย่างที่ผมเรียนคุณกอย่าว่าวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นคนจะเบื่อและสิ่งสำคัญคนที่ชอบที่สุดนอกจากพรรคเล็กที่จะอยู่ได้นานแล้วคือพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
อืม
คุณประยุทธ์ยิ่งอยู่นานยิ่งเสื่อม
อืม
แต้มต่ออะไรต่างๆเพราะว่าทั้งนโยบายของที่ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยเขาขับเคลื่อนของเขาเนี่ยเขาคงจะสมใจแล้วสามารถไปโฆษณาหาเสียงต่อได้แล้ว แต่คุณประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ในเงื่อนไขที่ที่รู้ทั้งรู้ว่าถ้าสมมติอยากจะอยู่ครบเทอมแต่วิกฤตสภาสภาล่มบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับเจอโจทย์รายวันการอภิปรายฟอกนะครับจะศึกซักฟอกอะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าเป้าหมายมันพุ่งตรงที่คุณประยุทธ์เป็นหลักอยู่แล้ว คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
อืม
ถ้ายุบสภานะครับ นำไปสู่การจัดการเลือกตั้งเนี่ยโอเค มันไม่เป็นหลักประกันเลยว่าจำนวนเสียงที่นั่งเนี่ยจะได้มาเหมือนสมัยที่พลังประชารัฐ top form ได้หรือไม่ ด้วยความสงบจบลงที่ลุงตู่
อืม
แคมเปญนี้ผมว่ามันขายไม่ออกแล้ว
อืม
นะครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่ผมคือตอนนี้คือผมคิดว่า คือยังสำหรับคนที่เป็นติ่งรักคุณประยุทธ์เนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยนะครับว่าจะจะทำยังไงนะครับจะชูอะไรนะครับนอกจากเสียว่าท่านต้องมีทีมงานคณะทำงานที่เข้มแข็ง มากกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าให้มองนอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์ค่ะ มองไม่ออกเหมือนกันว่าทางฝากฝั่งของพรรคที่ร่วมรัฐบาลกันอยู่ตอนนี้นะคะจะชูแคนดิเดตท่านไหนเหรอคะที่จะมาแทนพลเอกประยุทธ์ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่าเรา นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะถ้าก็นึก
คือผมคิดว่าเอาจริงๆนะคุณกอย่าครับว่าศักยภาพที่คนจะ นำไปสู่การคนประนีประนอมได้แต่เขาจะกล้าเล่นบทหรือไม่หลายคนบอกว่าพลเอกประวิตร
อืม
ท่านอยู่ในฐานะที่กุมเสียงได้หลายๆพรรคเกรงใจแต่หลายคนก็มองว่าถ้าพลเอกประวิตรไป เชื้อเชิญเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนจะเสียมวลชนเสียคะแนนนิยมหรือเปล่าจะกลายเป็นวิกฤตหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเครือข่ายทั้งสามปอเนี่ยมันจะถูกตั้งคำถามอีกที
อืม
นะครับคือการแยกกันโตเนี่ยคงไม่ใช่คือผมคิดว่าถ้าเขามาด้วยกันต้องไปด้วยกัน นะครับคือถ้าสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าคุณประยุทธ์ลงผมว่าคงเป็นไปตามคำลองว่า นะครับว่าการเมืองถึงจุดหนึ่งเนี่ยทหารก็คงจะ ผู้นำทหารที่เคยเป็นอดีตนายทหารมาเล่นการเมืองเป็นนายกเนี่ยมันคงไม่ใช่บริบทสังคมที่มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
นะครับอันนี้เดายากครับคุณกอย่าว่าใครจะมาทดแทนแต่ขนาดแคนดิเดตที่ ไม่รู้ว่า อย่างอาจารย์สมคิดเนี่ยชื่อฉันเนี่ยสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่า พรรคการเมืองอ่ะถ้าสมมติว่าคุณหมอชลน่านไม่รู้ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไหมเพื่อไทยหรือจะมีใครสูงกว่านั้นที่เขาเสนอเป็นแคนดิเดตนะครับคุณอนุทินคุณจุรินทร์ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่า สองร้อยห้าสิบสวเล่นเกมนี้ตามไปด้วยหรือเปล่า
อืมอืมก็เป็นตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งตัวแปร
นะครับ เป็นตัวแปรสำคัญแต่ว่าถ้าคนเลือกมาพรรคใดพรรคหนึ่งมากมายเนี่ย วิกฤตศรัทธาต่างๆเนี่ยคนจะพุ่งไปที่สวมากกว่าว่ากระแสประชาชนมาขนาดนี้คุณอย่าอย่าสร้างวิกฤตศรัทธานะ
อืม
คุณเลือกไปตามเสียงที่คนส่วนใหญ่เขาเขาเลือก อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ทำหน้าที่บทเฉพาะกาลไปห้าปีวุฒิสมาชิกจะหมดอายุเทอมประมาณกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยคืออาจารย์วิเคราะห์จากตอนแรกที่มองว่ารัฐบาลน่าจะอยู่ครบเทอมจนถึงปีหน้า มาวันนี้อาจารย์มองว่าเอ้ยอาจจะไม่ครบเทอมก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีอีกหลายอย่างเลยที่จะต้องฝ่าไปให้ได้ อย่างเช่นแบรนด์ลุงตู่คนอาจจะรู้สึกว่าเริ่มเบื่อแล้วนะคะ เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงคะแนน ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาลได้เหมือนกัน รวมทั้งการตีความเรื่องของการดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม ตรงนี้เป็นหลายๆด่าน ซึ่งรัฐบาลอาจจะผ่านไปไม่ได้หรือไม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวแปรหลายๆอย่าง อย่างเช่นสภาล่มบ่อยๆ ตรงนี้ค่ะอาจารย์มันสะท้อนว่าอาจารย์มองว่า เอ๊ะ มันอาจจะอยู่ไม่ถึงจนถึงปีหน้าใช่ไหมคะ
คือ ผมเริ่มเริ่มเชื่อมากขึ้นว่าจะอยู่ไม่ถึง นะครับคือถ้าอยู่ถึงเนี่ยคุณประยุทธ์เสื่อมถึงขั้นสุดขีดแล้ว ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลก็คือเก็บเกี่ยวนะครับทรัพยากรทางการเมืองไว้เบ็ดเสร็จแล้ว
อืม
สิ่งสำคัญที่คุณประยุทธ์จะได้เปรียบคือแน่นอนพรรคการเมืองที่เราคุยมาเมื่อตอนต้นรายการ นะครับไม่ว่าจะแตกอะไรต่างๆถ้าคุณรวบรวมสสเขตไปเยอะ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์เก่าหรือเจ้าของพื้นที่หรือคนที่เคยสูสีชนะลงพื้นที่ตลอดเวลาเนี่ยถ้าคุณรวบรวมสสเขตได้เยอะคุณก็มีโอกาส
ค่ะ
แต่ไม่ต้องไปคาดหวังปาร์ตี้ลิสต์หรืออะไรจะมาอุ้มเลยแต่ณขณะนี้สสเขต คุณกอย่า ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยเพื่อไทยเฉพาะสามพรรคใหญ่ๆเนี่ย ผมตัดพลังประชารัฐออกไปก่อนนะฮะ ดูหลักๆแล้วเขาได้สสเขตเยอะมาก
อืมอืม
นะครับแล้วลำพังพลังประชารัฐที่คุณธรรมนัสโยกออกไปเนี่ยสสเขตประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดที่นั่งถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าหลักประกันที่เคยอยู่พลังประชารัฐเป็นสสเขตเนี่ย
ใช่
จะกลับมาได้กี่คนซึ่งผมบอกเลยนะในรายการเลยว่าในกทมในนามพลังประชารัฐผมมั่นใจค่อนข้างสูง ว่า ได้ไม่เกินห้าเผลอๆศูนย์พันด้วย
โอ
ไม่เกินห้าที่นั่งเผลอๆศูนย์พันถ้าคุณยังใช้แบรนด์ในนามพลังประชารัฐ
้
ขายไม่ได้
ค่ะ ค่ะทั้งที่ช่วงที่ผ่านมาก็ได้คะแนนสูงที่สุดใช่ไหมคะสำหรับพรรคพลังประชารัฐในกทม
ครับ คือจำนวนเก้าอี้นะครับที่ส่งมาได้มากที่สุดแต่เสียงในกทมเนี่ยเป็นพรรคอนาคตใหม่ซึ่งต่อมาเป็นก้าวไกล
อ่า
มันจะแยกคนละส่วนนะครับแต่คราวนี้อาจจะการเนี่ย
อ่า
คะแนนบัตรหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์บัตรหนึ่งเลือก สสเขตก็อาจจะนะครับมีความพลิกผันได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในจุดในส่วนสสเขตผมค่อนข้างมั่นใจ
อืม
ไม่ใช่ค่อนข้างมั่นใจเต็มที่เลยฮะคุณกอย่าว่าพลังประชารัฐเสียงได้น้อยมาก
อืม
เปิดทางสูญพันเลย
ค่ะ
ครับ
จากฝั่งรัฐบาลก็อยากขอ move มาที่ฝั่งฝ่ายค้านบ้างค่ะอาจารย์ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยรัฐบาลดูเหมือนกับว่ากำลังจะสั่นคลอนนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายค้านควรจะจับมือกันให้แน่นๆใช่ไหมคะเพื่อที่จะผนึกกำลังกันต่อสู้กับทางฝั่งรัฐบาลแต่เราเห็นความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะแล้วก็เห็นภาพอย่างตอนที่สภาล่มเรื่องของพรบสุราก้าวหน้าใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นก็มีกรณีของสส พรรคฝ่ายค้านเองโดยเฉพาะเพื่อไทยที่เล่นเกมการไม่ แสดงตนในที่ประชุมค่ะตรงนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันว่า
อืม
เอ๊ะเกมแบบนี้เนี่ยมันจะ work ไหมคะสำหรับการจะเล่นงานรัฐบาลมันจะกลายมาเป็นหอกทิ่มแทงทางเพื่อไทยเองหรือเปล่าและเพื่อไทยควรจะต้องรีบปรับตัวยังไงไหมคะเพื่อที่จะแสดงศักยภาพให้ประชาชนเห็นว่าเพื่อไทยยังคงเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อยู่
ครับคุณกอย่าขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับผมว่าเพื่อไทยเล่นบทตรงนี้บ่อยๆมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อืม
แรกๆอาจจะบอกว่าเออรัฐบาลไม่มีความชอบธรรมสสรัฐบาลโดดร่มประชุมอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่การที่ตัวเองอยู่แล้วไม่แสดงตนไม่กดเสียบัตรอะไรต่างๆแต่อยู่เต็มสภาเลยอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเล่นเกมเกินไปแต่อย่างน้อยถ้าสมมติว่าที่ประชุมดำเนินต่อไปได้แต่สมมตินะเพื่อไทยหรือก้าวไกลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย นะครับ สามารถผลักดันให้นำไปสู่การประชุมได้ปกติมีสสพรรคร่วมรัฐบาลอะไรต่างๆโดยที่ฝ่ายค้านบอกเนี่ยจำนวนที่ประชุมไปได้แต่ละวันเนี่ยสสฝ่ายค้านมีชื่อมากกว่ามีใครบ้าง
อืม
รัฐบาลใครโดดร่มบ้างเพราะว่าอย่างเงี้ยมันยังมันยังเท่ากับฟ้องประชาชนและประชาชนเนี่ยเป็นสักขีพยาน นะครับว่าใครไม่ทำหน้าที่อย่างคุ้มค่าเงินเดือนที่ประชาชนจ่ายภาษีให้เป็นเงินเดือนของพวกท่านแต่ถ้าเพื่อไทยเล่นบทอย่างนี้บ่อยๆเงี้ยมันไม่น่ารักเท่าไหร่
อืม
นะครับถ้าสมมติท่านแสดงตนเลยวันนี้เพื่อไทยมาร้อยกว่าคนหรือก้าวไกลมาอะไรต่างๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันนำไปสู่ประชุมได้จากอีกฝ่ายหนึ่งรวมกันแล้วไม่ถึงร้อยเสียงไอ้อย่างนี้สิครับ
อืม
ผมคิดว่าประชาชนก็คงจะคิดได้แล้วคงจะเออจะชื่นชมฝ่ายค้านที่ซ้ำไปแล้วคุณทำอย่างเงี้ย บ่อยๆมันผมว่าไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะครับอย่างน้อยเนี่ยนะฮะทำให้การประชุมมันดำเนินการไปได้แต่ถ้าเป็นสิ่งที่กฎหมายสำคัญเนี่ยนะครับผมไม่อยากให้เลี่ยงแต่ถ้าเป็นอะไรต่างๆเป็นกฎหมายที่สมมติว่าจะเรื่องที่รัฐบาลเสนอแล้วเขาไม่เข้ามาประชุมเองแล้วท่านฝ่ายค้านจะ
ค่ะ อืม
อาจจะตีรวนจะไม่ออกนะหรือจะ walk out ก็ไม่ว่ากันแล้วตามไปสู่สภาล่มถ้าล่มด้วยกฎหมายที่ฝ่ายรัฐบาลเสนอเองเนี่ยผมว่ายังโอเค
อืม ค่ะแต่ว่าอย่างที่ผ่านมาเป็นของก้าวไกลที่เขาเสนอใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนกันด้วย
ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องปกติครับของการที่มีมุมมองความเห็นที่แตกต่างกันนะในในเรื่องของเอาล่ะเขาจะมีอุดมการณ์เรื่องธงประชาธิปไตยเหมือนกันแต่ว่า ดี เอ็น เอ หรือกลิ่นอายความคิดมันก็ต่างกันเป็นเรื่องปกติครับ ครับผม
อืมค่ะตอนนี้เนี่ยมีการจับตาค่ะว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะอาจารย์เราอาจจะอาจารย์คำถามแรกก่อนอาจารย์เชื่อไหมคะว่าจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
ผมก็เชื่อครับ
อ่า
เชื่อ ก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยมันเป็นการกลบกระแส ความเสื่อมนิยมของรัฐบาล แล้วก็ให้ เซตอารมณ์ของผู้คนทั้งประเทศโดยเฉพาะคนกทมที่สนใจหรือมีผลต่อการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายหรือติดตามข่าวนโยบายของรัฐบาลรายวันเนี่ยหรือว่าผลงานต่างๆเนี่ยหันเหไปสนใจเรื่องการรณรงค์การสู้ศึกนะผู้ว่ากทมสัก สองสาม เดือนก็ยังดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับศึกอภิปรายไม่วางใจว่าคนจะสนใจผู้ว่ากทมมากกว่า
อืมเห็นด้วยค่ะ
นะครับเพราะมันมันไม่ได้เลือกตั้งมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นเดิมพันศักดิ์ศรีอะไรใครต่อใครหลายคน คุณใช่ไหมว่าคุณกอย่าใช่ไหมครับว่าคิดดูอาจารย์ชัชชาติเปิดตัวมาตั้งนาน
อืม
อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาขออภัยต้องกล่าวชื่อนะครับเอ่ยชื่อท่าน จู่ๆโผล่มาว่าอาจารย์ชัชชาติ เคยทำผลงานอะไรบ้าง
อืม
ทำไมต้องเป็นอะไร ผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีทำไมแกเพิ่งมาตั้งคำถาม ทั้งที่อาจารย์ชัชชาติชื่อตรงนี้วนเวียนมาตั้งหลายปีแล้วถูกไหมครับคุณคุณกอย่านั่นก็แสดงว่าเขาเกิดความหวั่นไหวแล้วว่ากระแสนิยมมันเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ time of change มันเปลี่ยนไปแล้วแล้วคนที่เชียร์คุณประยุทธ์ก็รู้แล้วว่าการที่จะทำให้การซื้อเวลาโยกเวลาได้ดีที่สุดเนี่ยคือการเอาเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเลือกตั้งสกนะครับหรือก็แม้แม้กระทั่งเลือกตั้ง นายกเมืองพัทยาก็คือเกิดขึ้นในเดือนเดียวกันวันเดียวกันด้วยก็เป็นได้
อืม
นะครับผมคิดว่าอย่างน้อยซื้อเวลาไปต่อแล้วสิ่งสำคัญที่รัฐบาลคุณประยุทธ์จะอยู่ได้ต่อสมมุตินะครับจะไปต่อได้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
คือการปรับคณะรัฐมนตรี
อืม
ในช่วงปีสุดท้าย จะเหลือกี่เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาคนที่ภาพลักษณ์มาหรือคุณประยุทธ์มาทิ้งทวนมาว่าเอาเก่งๆว่าจะมาฟื้นฟูสร้างความหวังให้กับประเทศอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะต่ออายุยืดลมหายใจของรัฐบาลต่อไปได้
อืม อืมค่ะ
แต่ถ้ายังดึงดังดึงเชงไปอย่างเงี้ย นะครับผมคิดว่า ทุกคนก็คงเข้าใจว่ามันก็ไม่มีอะไรจะช่วยคุณประยุทธ์ได้
Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint Today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee